Get strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอสัตว์ในตำนานของจีนอีกหนึ่งชนิดที่เป็นที่นิยมในการบูชาเพื่อช่วยเสริมดวงชะตาด้านการค้าขายและกิจการต่างๆนั่นก็คือเจียบ๊วยหรือเต่าหัวมังกรนั่นเองครับเต่าหัวมังกรหรือว่าเจียบ๊วยนั้นเป็นหนึ่งใน9ลูกมังกรสวรรค์ที่มีลักษณะโดดเด่นที่เห็นได้ชัดคือมีหัวเป็นมังกรและมีตัวเป็นเต่าซึ่งเป็นสัตว์แห่งสวงสวรรค์ที่แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่และการมีอายุที่ยืนยาวเต่าหัวมังกรนั้นนะครับเป็นสัตว์เทพที่มีพลังอำนาจมากเป็นที่ศรัทธาของราชวงศ์ถังซึ่งเต่าหัวมังกรนั้นเป็นตัวแทนของความยั่งยืนแข็งแรงอดทนมีเกราะที่สามารถป้องกันอันตรายได้และการที่มีหัวเป็นมังกรนั้นแสดงออกถึงวาสนาบารมีที่สูงส่งเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆจึงถือว่าเป็นความมงคลสูงสุดมีหลักฐานการบูชาเต่าหัวมังกรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับซึ่งเต่าหัวมังกรของร้านเรานะครับสร้างจากเหล็กน้ำพีสามารถนำมาใช้ในการสะเดาะเคราะห์ส่งผลให้ผู้ที่ครอบครองนั้นมีอายุยืนยาวหายเจ็บหายป่วยมีสุขภาพที่แข็งแรงเหมาะสำหรับตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานโต๊ะอ่านหนังสือหัวเตียงหรือว่าหัวนอนครับและนอกจากนั้นครับยังมีมวลสารอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแร่ดูดซับช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์อย่างไม่ขาดเพชรหน้าทั่งช่วยเรียกทรัพย์และป้องกันอันตรายหินสามกษัตริย์ช่วยทำให้มีกินมีใช้อย่างไม่ขาดไม้พยางนิ้วดำกันคุณคนคุณผีและคุณไสยลูกพระเจ้าห้าพระองค์เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่บูชาแก้วโป่งขามให้โชคลาภป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นไม้มงคล9ชนิดช่วยหนุนป้องกันสร้างสิ่งมงคลและเสริมอำนาจบารมีไหลดำไหลเขียวช่วยเรียกทรัพย์ให้โชคลาภและป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นครับสำหรับเต่าหัวมังกรของเรานั้นนะครับผมที่มีขนาด3นิ้วปลุกเสกโดยหลวงพ่อทองคำเจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหารอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์รวมกับพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังจากเมืองลพบุรีพระครูสุนทรปรีชากิจเจ้าอาวาสวัดเขาลังพัฒนาตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อเต่าหัวมังกรท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับและถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะพูดคุยปรึกษากับเราก็สามารถทำได้โดยการติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ